ขณะที่ต่อเนื่องไปเรื่องของการบ้านการเมืองสักเล็กน้อย เมื่อวานนี้ก็จะเป็นเวลาของโทนี่ซึ่งมีการเข้ามาในคลับเฮาส์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็มีประเด็นสำคัญเป็นต้นว่า 1. การเยียวยาประชาชนช่วงโควิด คุณโทนี่แกก็เสนอว่าอาจจะต้องอุ้มชูเอกชนเช่นช่วยค่าเช่าหรือให้ผู้ประกอบการมาลดหย่อนภาษี เงินต้องกระจายไปที่ภาคเอกชนและประชาชนที่เดือดร้อน ขณะเดียวกัน ก็ต้องหยุดแพนิคของประชาชนเรื่องการระบาดในทุกประตู โดยระบุนะครับว่าเพื่ออะไร การแพนิคหรือว่าความตื่นกลัวเนี่ยคุณโทนี่บอกว่าจะทำให้บรรยากาศในการทำหากินเนี่ยมันมีปัญหา ต้องเอาให้กลับมาเรื่องจิตวิทยา
ค่ะ
แล้วเศรษฐกิจจะกลับมาจะมีการจ้างงาน
จะมีการ มีตังใช้นะคะถ้าคุมได้เนี่ยก็จะได้รีบเปิดประเทศ
แล้วก็ยังมีการพูดถึงเรื่องวัคซีนใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ก็มีการพูดถึงกรณีของวัคซีนไฟเซอร์กับโมเดอร์นา คุณอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าจะเข้ามาอีกแต่ยังไม่เห็นใบขออนุญาตจากอย.ตอนนี้ต้องให้ชัด
อย่างไฟเซอร์เนี่ยค่ะถ้าจะเอาเข้ามาก็ต้องพูดให้ชัดว่าให้ใครผมคิดว่าชนชั้นกลางที่เขาอยากจะออกเงินเองก็มีนะคะก็ต้องบอกออกมาให้ชัดเจน
นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะพูดถึงเรือนจำ คุณโทนี่เนี่ยก็บอกในทำนองว่าต้องเร่งแก้ปัญหามานั่งคิดถึงนักโทษ เอาออกมารักษาข้างนอกก็ไม่ได้ก็ต้องมีโรงพยาบาลสนามอาจจะเอาสนามฟุตบอลโรงอาหารเปลี่ยนมาเป็นโรงพยาบาลสนามไม่อย่างนั้นติดกันหมด ถ้าไม่มีเงินหรือว่าตั้งโรงพยาบาลสนามมันแพงเนี่ยคุณโทนี่บอกว่า
ก็ ให้ไปขอพิมพ์รีพายค่ะ ให้พิมพ์รีพายตั้งให้
นี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ปรากฏออกมาเช่นเดียวกับประเด็นซึ่งความจริงมันก็น่าแปลกใจเนี่ย